น้องเก้าตอนนี้เราจะหารอบนี้เอาแค่สิบคนเท่านั้น
ครับผม
ห้ามมาเกินนี้แล้วนะเอาสิบคนนะ
ได้ครับ
เราจะขึ้นมาร่วมสนุกกันบนเวทีเลย
สิบคน
เออ ร่วมสนุกกันบนเวทีเลย
เรามีวิธีเลือกไหมครับ
มี <laughs> นี่ไงเราใส่กันตรงนี้เลยเราเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรานี่เลือกตรงนี้ห้าท่านแล้วกัน
นะ
แล้วก็แฟนคลับอีกห้าท่าน
ครับ
อ่าโอเคไหม
ได้ครับ
เอาเป็นแบบเก้าตั้งคำถามแล้วในนี้แข่งยกมือตอบดีกว่าเอาป่ะ
ได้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  ผมถนัดเลยฮะ
อ่าอ่า
ผมถนัดเลย
เอาแบบยกมือเราให้ตอบนะใครยกก่อนได้ตอบนะ
ครับผม
โอเคนะเอาเอาตรงนี้ห้าคนนะห้าคน
ครับ
อ่ะเชิญครับน้องเก้า คำถามแรก
คำถามแรก
คือ
ผมเกิดกี่โมงฮะ
ใครยกก่อน มันนะเอายากๆเลยคำถามนี้พี่ยังรู้เลย พี่พี่ยังรู้เลยแล้วพี่ความรู้น้อยกว่าพวกเขาอีก อ่ะก็เอาเมื่อกี้เมื่อกี้
อ่ะนับหนึ่งสองสามใครยกก่อนครับผม
ตอบคำถามเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะว่าเกิดกี่โมงนะ
ครับ ขออีกทีนะฮะขอโทษทีนะฮะ หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ผมเห็นฮะ
ตามนี้เหรอฮะคนนี้นะฮะเอาละ
ครับ ไวมาก
โอเคมาก่อนเลยครับโอเค เอาเอาเอาไมค์คืนเขาไม่ใช่ได้ไมค์ได้ขึ้นมาร่วมสนุกลูกได้ขึ้นมาร่วมสนุกแล้วไปยื่นไมค์เขาทำไมล่ะขอตอบตอบก่อนเกิดกี่โมง เก้าเก้านาฬิกาก็คือเก้าโมง
เช้าหรือค่ำฮะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เช้าถูกไหม
ขึ้นมาก็ได้ครับ
เฮ้ยถูกถูกไหมถูกไหม อ๋อโอเคอ่ะคนที่สองให้ให้ให้น้องให้น้องก้าวถามจบก่อนแล้วค่อยยกนะโอเคป่ะโอเคคำถามที่สอง
ผมเกิด
วัน อ่ะตอบว่าคนนี้ยกก่อนตอบว่าวัน
ใช่ วิกิไม่มีวิกิไม่มี
วันอะไร วันศุกร์
ถูกครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมชอบเขามากเลยเพราะเขาเขาเปิด Google รอเลย แล้วเขาก็คงคิดว่าต้องถามแน่ว่ากูเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพอกล้าถามเกิดวันอะไรหุ้ยมึงไม่มี มั่วไปวันศุกร์พรุ่งนี้ โคตรเก่งเลยคำถามที่สามเก้าเชิญครับ
อะไรดี เมื่อคืนผมนอนกี่ชั่วโมงฮะ
นี่นี่คนนี้ยกก่อนเลยน้องคนนี้นอนนอนนอนกี่ชั่วโมงตอบใส่ไมค์ครับ
ครับผม
ไม่น้องอ่ะนอนกี่ชั่วโมงฮะ แปดชั่วโมงถูกไหม
ถูกครับ
อ่าปรบมือให้
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
โอ้ย ยากไป
รายละเอียด
อ๋อ คำถามต่อไปไงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ให้ทายอันนี้ให้เดาอันนี้ให้เดา
ให้ทายอ่ะอันนี้ให้เดาอ่ะคำถามต่อไป
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถึงกี่โมงยกครับเดา
แป๊บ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  เอาลงก่อนนะเอาลงก่อนหนึ่งสองสาม
ด้านหลังด้านหลังครับ
ใช่ฮะ มีทีมงานใบ้มา
อ่า
เที่ยงคืนถึงสองทุ่มค่ะ
พี่พี่มาหนึ่งเที่ยงคืน ถึงสองทุ่ม พี่มาไอ้พี่ไป พี่ ผมเข้าใจนะว่าตอนเนี้ยพี่ตื่นเต้น พี่ค่อยประคองสติหน่อยใจเย็นนะเที่ยงคืนถึงสองทุ่มถ้านอนตามเวลาที่พี่บอกตอนนี้เขาต้องลงจากเวทีไปก่อนนะ แล้วผมต้องเชิญเขาขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวให้ให้เดาใหม่
ให้เดาใหม่
เขาตื่นเต้น รอตั้งแต่กี่โมงพี่
เที่ยงคืนถึงแปดโมง
เที่ยงคืนถึงแปดโมงถ้าใกล้เคียงให้ได้แล้วแต่เก้า
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงนะ
ให้ได้อ่ะ
ไม่ถึงเป๊ะมากแต่ใกล้เคียง
แล้วจริงๆแล้วนอน ประมาณนั้น
ประมาณตีสองครับ
ตีสองโอ้โห อ่ะขออีกคนหนึ่งตัวนี้ นอนท่าไหนไม่ใช่นะ ตะแคงอะไร เอาคำถามอื่นครับเชิญนะครับ
วันนี้ผมกินกาแฟไปแล้วกี่แก้ว
คนนี้คนนี้ตอบเร็วมาก
อ่า เดาครับเดา
กินไปกี่แก้ว
อ่าสองค่ะ
สอง
ถูกครับ
เฮ้ย
สองนะคะ อันนี้ถูกจริงไหมคะ
ถูกจริงนะถูกจริงถูกจริงสองแก้วจริงเหรอ
ครับผม
อ๋อคุณกินคุณกินกาแฟปกติอยู่แล้ว
ปกติอยู่แล้ว
โอ้อ่ะครบแล้วห้าคน
ครับผม
แฟนคลับบ้างอ่ะด้านนอกอ่ะเอาละ
ด้านนอก
เราจะเลือกยังไงดี
เราเปลี่ยนกติกาไหมฮะเรา
ได้ได้เป็นกติกาได้
แจกดาบคนละเล่ม
ถ้าจะดี พี่ว่าพี่เก็บไม่ทัน
ครับ
พี่เก็บไม่ทัน
เอาอะไรดีอ่ะ
ได้นะเลือกได้ อะไรนะ เอาอะไรนะ เอาใครเลี้ยงเต่าอะไรวะเอาอะไรนะ
ว่าผมได้แล้ว
ครับเชิญครับ
กระเป๋าหลังข้างขวาผมมีอะไรฮะตอนนี้
เอาฝั่งไหนก่อน เอาฝั่งไหนก่อนได้หมด
ซ้ายครับ
เอาฝั่งซ้ายก่อนกระเป๋าหลังด้านขวามีอะไร อ่าหนูหนูตอบว่า มีทิชชู่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อ่ะทีมงานยื่นไมค์ตอบว่า ใจเย็น
ฝั่ง
ตอบว่า โทรศัพท์
ถูกครับ
อ่ามาเลยมาเลยโทรศัพท์ โอเค ใส่สี่คนเอาฝั่งนี้อีกสักคนหนึ่งก่อนไหม
ขาดอีกสี่คนใช่ไหมฮะ
เอางี้เก้าขออนุญาตนะ
ใช่
ไหนไหนจะเลือกฝั่งนี้คนหนึ่งนะ
ครับ
วันนี้คุณมาใกล้ๆหน่อยให้เขาโชว์ความหล่อใกล้นี่ยืนห่วงยืนมา
มาฮะ ได้ครับ
นี่เขาแบบ โอ้ยใจจะขาดแล้วตรงนี้ใจจะขาดแล้ว
ผมถามได้เลยเนาะ
เนี่ยพอคุณมายืนเตะหน้าข้างกันเลยเออดูแค่นี้แล้วพอกูไม่ขึ้นก็ได้
เพลงที่ผมร้องเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรฮะ
อ่าอ่า อ่าอ่าให้เขาตอบ
คิดได้
ถูกครับ
อ่ามาเลยชื่อเพลงว่า
คิดได้ครับ
คิดได้อ่ะมาเหลือสามคน
เหลือสาม
ด้านหลังหน่อยไหม
เหลือสาม
ด้านหลัง ด้านหลังไหม
ด้านหลังฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
อ่าด้านหลังฝั่งนี้ อะไรนะไม่ชัดย่อย่อย่อลงไปคนตรงหน้าชัด
อันนี้ต้นอะไร
ดูด้านหน้าชัดหน่อยดูหน้าชัดหน่อย ใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อยอ่าตรงนั้นนี่นั่นนี่ก็ได้นะ ชัดยังชัดยัง ชัดยัง ชัดยัง โอเค อ่ะ ชัดยัง ตรงนี้ยังไม่ชัด เอาอีกสักคนหนึ่งเก้าเอาอีกสักคนหนึ่งใครเลย เอาอ่ะให้ผมให้ผมช่วยถามหมอให้ผมช่วยถามนะอ่า ละครแล้วกันอ่าละคร พรชีวัน อะไรยังไม่ได้ถามเลยถูกอะไรอ่ะ on air วันสุดท้ายวันที่เท่าไหร่ ตอบว่า
ไม่ตั้งเรียนสิงหา
อันนี้สิงหา ถูกไหม พี่ได้ยัง โอ้เดี๋ยวนะคุณนี้เดินเข้ามาตอนสายช็อกแทบเอาไม่อยู่แล้วตอบว่า
สามสิบ
สิบสิงหาถูกไหมต้อง ถูกป่ะถูกเขาบอกถูกสามสิบสิงหาอ่ะเข้ามาได้เลยนะอ่ะโอเคนะอ่ะโอเค ไปนะ อ่ะเขาบอกสามเอ็ด อ่ะเดี๋ยวเอานี้สามสิบกับสามเอ็ดตกกันแล้วใครเหลือดีไหมใครเหลือน้อยเลยอ่ะสามเอ็ดถูกใช่ป่ะ ไม่น่าได้คนนี้อ่ะเชิญเข้ามาสามเอ็ดสามเอ็ดเข้ามาสามเอ็ดเข้ามา โอเคโอเคเข้ามาเข้ามาโอเค เก้าเก้าเก้าขออนุญาตด้านนู้นด้านนู้นขออนุญาตด้านนู้นขออนุญาตไวนิดนึง ขออนุญาตไวนิดนึงนะ ขออนุญาตไวนิดนึงเชิญครับเก้า
ฝั่งนี้สองคนนะ
เชิญเชิญ
ผมมีคำถามพิเศษนะ
ได้ได้
เอาเลยเดอะทัชของเราเนี่ยเปิดมาทั้งหมดกี่ปี
ตอบว่า
หนูรู้หนูรู้ไหน
สิบสามปีถูกไหม
ขอคำตอบที่ถูกต้องครับ
สิบสามปีเป็นคำตอบที่พี่บีมถูกไหม ถูกถูกไหม สิบสามปีไม่ถูกไม่ถูก ให้ให้เก้าเลือกดีกว่าให้ใครตอบดีให้เก้าเลือกแล้วกัน
หนูค่ะเมื่อกี้เสียงใครฮะ ครับผมตอบ
เปิดมาแล้วกี่ปี สิบสองปีก้าวเข้าสู่ปีที่สิบสามเป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องนะผู้บริหารไปไม่ถูกนะเข้ามาเข้ามา ครับครับมีมีคำถามเลย
ครับผม
นี่ พี่วันนี้เขาน่ารักเขาอยู่เพื่อคุณนานนานนานมากนะเขาแบบ
น่ารักมากเลยนะ เย็นนี้หลังจากเลิกงานเนี่ยผมจะไปทานอะไร
โอ้โห
ใช่
อ่ะคุณเลือกไปแล้วถูกไหมล่ะ
ผมเลือกไปแล้วสั่งไปแล้วด้วย
อ่ะงั้นให้ให้ผมยื่นไมค์ไปให้ใครถ้าตอบถูกก็มือเชิญเลยนะ
ครับ ได้ครับ
อ่ะใคร เอาด้านหลังบ้างด้านหลัง เผาเนื้อ ถูกเหรอเฮ้ย
ถูก
เข้ามาเลย คุณเป็นแม่บ้านขออนุญาตนะคุณเช็คใช่ป่ะที่เขาลูกค้าเตรียมอาหารนะฮะไม่ได้ออกไม่ได้เตรียมกันนะไม่ใช่เหรอเฮ้ยคุณเดาถูกมาก น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเชิญครบแล้วครบแล้ว
ตัวจริงครับ ครับ
เก้าเก้าเก้าครบแล้วฮะขออนุญาตเชิญเก้าบนเวทีนะฮะ
ขอบคุณมาก